ขอให้ยายเงินสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่ากินเหล้าหลาย
<laughs>
หลาย
แก้ว
นี่ล่ะเป่าให้ยาเลยยาเป่าบ่ได้
อ่ะโอเคเปา
เป่าเลยลูกเป่าเลย เออ
มินเป่าไหมมิน
เป่าเลยลูกเป่าเลย
น้องเป่าว่าเป็นเหรอยี่หล่ะ
เออ
ขอบคุณเค้กด้วยขอบคุณเค้ก
ขอบคุณเค้กจากย่าอ้อยนะคะ
โอ้ขอบคุณเค้กจากแม่อ้อยเด้อ ซัพพอร์ตส่วนตัวแนวแต่มัน
มันหลอนเด้อลูกมันหลอนเด้อ จุดจุดพี่แม่ของหนู
เอามานี่อยากเป่า
นี่
เอาเป่าเป่า
จ้าจ้าได้อยู่อ่ะไปไปไปปา
อ่ะอันนี้นี่เอานี่ไฟบ่หลอนอันนี้ไฟบ่หลอน
เอาไปปา
กินไหมกินเลย
กินเลย
ใส่ล่ะ birthday ยายหอยละไป
ไป
ว่าท่านได้เบิร์ดเลยมินมินน่ะ
มิตรบุญไว้
นี่อย่างเงี้ย
อ่า
มินมินกวนอย่างเดียวเลย
ของหวานหลอนได้เยอะ
ไปไปพาตุ้มไม่มัวแล้วไป
เค้กคุณ น้องมิ้น
ยาลำคือบ่มา
น้องมิ้นนี่แม่อันเนี้ยเอาไปอ่านให้กิน
<coughs>
ไปกินมัน
ไอ ย่าคือบ่มา
ซ่อนซ่อน
ยาลำ
แล้วเมียแล้วเมีย
ไงโรดอยู่
เออแล้วนอนแล้วนอนใครหลีมือนี่
ไปแล้วนอนเลยลูกแล้วนอนพักผ่อนลูก
แกไม่สบายด้วยไหมย่า
อืม
แล้วป่วย
ใคร
ปวด
แต่ยาก็เป็นหลายมื้อละ
ไปเลย
แต่ยาก็หลายมื้อแล้วอาการว่าดี
เอา birthday พี่ไอ birthday พี่ไอหน่อย
มินมินบ่สนเลยมินมินจะกินอย่างเดียว
ไอ้ ดูดูดู
อืม
ไม่บอกไปพากินเรา
กินเลย
พาไปไหม
ไป วันนี้พวกเราทีมห้องเครื่องนะครับ
เกแท้มา
เออ
ไป
จะพาไปเซอร์ไพรส์ birthday คุณแม่หอย
สุดท้ายวันเกิด เสื้อผ้ายังเล่าเห็นแล้วไหม
วันนี้ อุ้ย กินมากนี่จะอยู่น้ำพอดี ว่าเราจะว่าสิรับพระ
ยาบ่ได้อาบน้ำนี่เหรอ
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
การมันเศร้าอยู่
Happy birthday to you. สุขสันต์วันเกิดแม่หอย อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่เด้อ มีเหื่อมีแฮงพาหมู่ข่อยไปตึกปลา
บ่ได้หลายๆ แล้วบ่ไปมื้อ เอามาเป่า
มาแม่ยุ่น นำกัน
เอา อามินมาเป่า
เป่า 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 คุณยายเร็ว
โอ้ย เอาเป่าเร็ว เป่าเร็ว เฮ้ย ตบมือ ตบมือ ตบมือ
ทำไมวันนี้ไม่ใส่กับ มาใส่กระบะคะ
วันนี้เจ็บคิงครับ
เจ็บคิง ไม่ใช่จะเป็นไข้เหรอ
น่าจะใช่ครับ
เออ พ่อเป็นเพิ่งหาย
เป็นหวัด เป็นหวัด
พ่อเป็นเพิ่งหาย เข้าบ้านไปนอนซมทั้ง 2 วัน 2 คืน